เจริญสุขเจริญธรรม พี่น้องญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ช่วงนี้โครงการธรรมยาตรา ก็เดินเข้าสู่ วัดศรีสะอาดบ้านโนนงาม เหลืออีกประมาณสัก 300 เมตร จะถึงแล้วญาติธรรมญาติโยม ชิดขวานะมะเนชิดขวาไว้ ชิดขวาไว้ชิดขวาไว้ขวาขวาขวา ชิดขวาไว้ขวาไว้เลาะทางไป ชิดขวาไว้ลูกชิดขวาไว้ชิดขวาไว้ ขวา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  แล้วเหยียบเส้นขาวขวาไปเลย เลาะถนนไว้เลาะไปเลย
ถึงแล้วครับ
สามเณรตัวน้อย ได้ทิตังเมอีกแล้ว ทิตังเมมาหลายรอบ ทิตังเม ชิดซ้ายไว้ชิดซ้าย ซ้ายซ้าย ซ้ายไว้ซ้ายไว้ลูกซ้ายไว้ ชิดซ้ายชิดซ้าย ขึ้นข้างบนข้างบนอย่าลงล่าง แถวดีๆแถวดีๆ แถวตรงนี่ดิแถวตรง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  แถวตรงนี่ดิไป โอ้เยอะมาก
ปลอดสารพิษเจ้าค่ะ
เอาไว้
ทำเองแม่จุ๋มผักมาเจ้าค่ะ
เอาล้างเท้า โอ้ใส่
เย็นเย็นเย็นค่ะ
ใส่เสื้อพร้อมเหยียบเสื้อโอ้นี่ของขลังตัวเนี่ยมันรู้จักของขลังไหมเหยียบหอดหัวไม่เอากระเป๋าตังค์ให้เหยียบบ่
เอาหมวกให้เหยียบ
เอาลืมไป โอ้ลืมถ่ายไปยืนรอก่อน อย่าเพิ่งเช็ด ชิตังเมชิตังเม ชิตังเม ลืมถ่ายไปเลยเถิด บ้านโนนงาม บ้านโนนงาม เจริญเจริญเนี่ยเอาบุญมาให้โยม บ้านโนนงาม ไปไปไป ไปโน่น โน่นไปโน่นไป ไปโน่นไปโน่น
ท่านมาสวัสดีครับ
มาเน่
ครับ
อยู่ติดตามอยู่คือละสาธุโมทนาน้ำ ว่าอาจารย์ทั้งหมดลูกแม่พร้อมเด้อทั้งเกิดตาพร้อมเด้อ
ครับ
สาธุน้ำเด้อบุญใดบุญใดขอน้ำในใจน้อง ไม่ได้ไปกับฟังอยู่นี่มันขึ้นไปเลย
ครับแม่
ให้กำลังใจทุกผู้ทุกคนแต่ละผู้
ทำไมไม่เอาติดนู่นเลยอะ ติดรถอะ
ไปกับผู้อยู่ไปเลย
มันบังต้นตะขบเนี่ยครับ
อันผู้อยู่กับญาติฝนตกกันลมแห้งีมากเรื่องฝนตกมาไปไหนแต่มีลมแย่นั่นก็มันจะไงตัวเป็นแต่ย่านก็ยังอีก
ไปล็อกล่มมันด อันนี้มันครึ่งเดียวไง
แม่แม่
เอาใส่ร่มตรงนี้ไง
ไม่ได้กระแดดแดดเอาผ้าพวกมันแม่น้ำแล้วก็คิดน้ำแข็งมาใส่พร้อมมาโอ้ย
รถออกมา มันจะพอดีไงป้ายเป้ย
อืม ครับ
กำลังใจส่วนเดือนคือคนตายเพื่อนนอนเพื่อสอง
ลมพัด
ครับ
เจ้าดอก ให้กำลังใจได้บ่อย่างน้องปอมเด้อ
ครับผม
ชิตังเม เอาบาตรไปนี่อ่ะ เอาบาตรไปนี่ก่อนแล้ว ไป เอาบาตรไปนี่เอาวางลงล่าง